วิธีการกินต้องใช้มืออ่ะถึงจะฟิน เนี่ยใช้มือแงะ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 
เค็มมันๆหน่อย
โอ้ มันจะแบบเค็มๆมันๆ ไม่เป็นไร มือเราเอง แล้วก็ ต้องมีเสียงด้วยนะถึงจะฟินใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่ซ่อนกำลังมุ่งหน้าไปที่ตำบลจะรัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเต็มไปด้วยต้นตาล ตาล แล้วก็ตาลเต็มไปหมดเลย ที่นี่ค่ะเป็นวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับต้นตาลมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอาชีพที่เกี่ยวกับตาลเยอะแยะเลยล่ะค่ะ เริ่มตั้งแต่การปีนต้นตาลแบบนี้เลย ที่เนี่ยเขามีการแปรรูปด้วยนะ ตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลผง น้ำตาลแว่น น้ำตาลเหลว สารพัดน้ำตาลเลยละจ้ะ บอกเลยล่ะค่ะว่าน้ำตาลดี น้ำตาลโตนด คู่บ้าน คู่ครัวของเราจ้า อย่าลืมนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะกับอีกหนึ่งพื้นที่ในพื้นที่ของตำบลจะรัง